ก็บ่ให้ง่ายให้แหละบ่มีหัวแล้วแหละนี่แหละ
อ่าสบายดีเนาะอันนี้ก็เป็นคลิปหนึงที่ประทับใจพี่น้องเอ้ยที่อ่าญาติพี่น้องเพิ่นมาผูกข้อต่อแขนมาสมมาคารวะเนาะอ่าบ่าวบุญนำก็เป็นคนหนึงที่ได้มัดให้เพิ่นก็ดีอกดีใจพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็อ่าล่มกันหลายเวียกเกี่ยวกับการอ่าดูแลรักษาอ่าแล้วบ่าวบุญนำก็จะได้โอ้ได้ล่มมีหยังต่างๆหลายๆอย่าง
ไหน
อืมโอ้ได้เงินหลายเนาะขึ้นเงินมาเนี่ยเนาะอืม <laughs> เพิ่นหัวพี่น้องเอ้ย
เอาไปหาลูกหาหลานมาทาง
อืม
ไปอยาก
ไว้ไม่น้อยมาแค้นนี่
อืมคนน้อยเพิ่นก็มัดให้แล้ว นี่บนอยู่บนนอนก็ไม่หมดแล้วเนาะ
ว่า
เฮือนทุกอย่าง
เว้าเลยว่าบ่สั่งเว้า
โอเคเนาะ อืม
บ่ทอนนะเข้าใจบ่สั่งเว้า
แม่ตู้อยู่ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อให้อยู่น้ำลูกน้ำหลานดนๆและตลอดไปเด้ออ่า
นั่นแหละมันทอน
มันไม่รู้ของมันให้ไหม
อืมอย่าอันนั้นเด้ออย่าฟ้าพากันเมื่อเด้อเพราะว่ายังมีเวียกจะล่มเด้ออ่ามีเวียกจะล่มกันหน่อยนึงเนาะอ่าอืมก็ว่าแล้วก่อนอ่ามัดแขนแล้วแล้วก่อนค่อยล่มกัน
มัดแม่อันนี้ก็ได้มาละหนึ่ง
พี่น้อง ผู้ใดเป็นพี่น้องสั้นจำเฮาก็อ่านั่งฟังนำกันเนาะโอลมกันหน่อยนึงฮะอันนี้อันน้องดาวเพิ่นเนาะโอ้น้องดาวเพิ่นเป็นอันคนที่เพิ่นเชื่อใจได้นี่นะอืมมีแต่น้องดาวนี่แหละอาบน้ำให้เพิ่นเนาะมื้อเช้านี่แม่นบ่เพิ่นจึง
ร้านอยู่ร้านจริงอืม
อ่า ร้านคิงแม่นบ่เพิ่นชื่อได้อันขนาดเอาเข้ามาให้กันยังว่าเข้าอีดาวก็แย่มาให้นะเพิ่นว่านะอ่า
เราก็จื้อได้ดาว
อืม
เราบ่จื้อ
น่ะ
มันบ่ได้เป็นเจ้า
เอาใส่นั่นอันห้องซื้อซอนเราไว้
อืม เอาที่ว่าแล้วแล้วเนอะแล้วแล้วบ่
เนื้อไว้ละเก
เอาแล้วแล้วแล้วก็สิอ่าขอความสงบหน่อยนึงเนาะก็สิขอโอ้ลมหน่อยนึงเนาะอ่าถือว่ามื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อหนึงที่อ่ามีความสามัคคีเนาะมีความสามัคคีแล้วก็
ซื้อซอน
เป็นมื้อที่พี่น้องได้มาเต้าโฮมกันเนาะก็ถือว่าอ่าอันนี้ก็เป็นผลบุญที่พวกเฮาสร้างมานำกันนั่นแหละอืมอ่าเพิ่นเฮ็ดเวียกแล้วก็สนะเนาะ
เอาเงินน้องมานำให้
โอ้เพิ่นเอาเงินไว้นั่นเนาะ
เงินลูกหลานเก็บหา
อืม
มัน
แหน่ได้บอกอะไร
อะไร
ใน
เส้นห้าเหรอ
นับไว้เด้อค่อยค่อยสิเบิ่งนำเด้อมันทึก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 จักแสนแล้วเบิ่งไว้เพราะว่าเพราะว่าเพิ่น
เส้นห้า
มาชุดแล้วนี่ได้เจ็ดแสนไปแล้วบ่มีแล้วอันเก่าแล้วนะ
อืม อืม
แล้วจะค่อยมานะ
บัดนี้ค่อยสิเป็นผู้เบิ่งนำเด้ออ่าค่อยเป็นคนที่ว่าซื่อสัตย์อยู่แล้วอ่าค่อยจะติดตามเบิ่งว่าการเคลื่อนไหววัตถุสิ่งของอิหยังต่างๆค่อยจะเบิ่งช่วย
กูก็จะแบบหาใส่ห้องเสื้อให้
อืม
กูก็อยากจะยาเลย
อ่ะแล้วแล้วบ่ โอเคเนาะคันแล้วแล้วขอความสงบเนาะก็ถือว่ามื้อนี้คือดังที่บ่าวบุญนำได้เสนอมาเนาะก็ถือว่าอ่า ข้าพเจ้าเนาะแนะนำอ่าช่อง YouTube bn saolao เนาะก็ถือว่าอ่าต้องต้องขอโทษขออภัยถือว่าพ่อแม่ญาติพี่น้องเนาะบางเทื่อก็คิดว่าอ่าย้อนความอยากช่วยก็จึงว่าบ่ได้ปรึกษาหารือกันก่อนแต่ว่าในเมื่อเห็นที่ว่าเพิ่นอ่าเฒ่าแก่อยู่คนเดียวบ่าวบุญนำจึงตัดสินใจว่าอ่าขอวอนผู้ใจบุญที่ว่าช่วยตอนนี้อ่าการช่วยเหลือนั้นมันก็มาฮอดมาถึงพวกเฮาแล้วก็บ่ได้บอกอันพี่บอกน้องล่วงหน้าแหละเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็ถือว่ามาฮอดมาถึงแล้วมาช่วยกันก็ถือว่าสำเร็จ ก็ถือว่าทางพี่ทางน้องก็บ่มีไผที่ว่าจะอ่าคิดเสียใจบ่คิดว่าว่าบ่าวบุญนำในล่วงเกินอีหยังบ่บ่บ่คิดหยังเต
บ่บ่คิดหยังแล้ว
ดีดีใจนำ
น่ะ
ดีใจนำลูก
อ่า
ใจนำ
โอเคเนาะ
การงานเฮินมา
อืม
อืม
เออมาช่วยมาสู้
สู้นำ
ไม่ไหนเนี่ย
โอ้เด้อๆเอาซั่นบ่าวบุญนำก็ถือว่า
แฮง
อ่าดีอกดีใจแล้วซั่นน่ะเนาะ
จ้าได้
ถือ
หน้าใดใกล้ม่านห้าเงินห้าทอง
เป็นนั่นได้ ทองนั่นได้ทอง
โดย
ห้าใด
โดยโดย
กันหนักตามไม่
อ่าอ่าก็ถือว่าทางมีทางย่าแม่เพิ่นทางสหรัฐอเมริกาช่วยอ่าบ่ว่าจะเป็นสังกะสีอ่าบ่ว่าจะเป็นทุกอย่างในการอยู่การกินเอาหมดมือมื้อนี้เนาะแล้วก็มีเอาทุกอย่างแหละจนเฮาเอ่อสำเร็จผลมื้อนี้ก็ถือว่าอ่าดีอกดีใจแหละและแผนพัฒนาต่อไปเนาะบ่าวบุญนำจะได้ข้อข้อข้อล่มหมดทุกคนเนาะว่าจะเป็นไปได้บ่ถ้าว่าอ่าหลังจากอ่า เด้อฟังเด้ออืม
ตั้งขึ้นว่า
อ่าหลังจากแล้วนี้อ่าจุดต่อไปก็คือว่าเราจะเฮ็ดห้องน้ำแล้วอันนี้อ่าพี่น้องจะเห็นดีอ่านำบ่ถือว่าบ่าวบุญนำจะยื่นมือเข้ามาช่วยเติม
เห็นดี
อ่า เห็นดีบ่อ่าคันเห็นดีก็บ่าวบุญนำก็จะสืบต่อเนาะเพราะว่าอ่าหลักๆแล้วก็ทำอิฐก็คือเบิ่งโอ้เห็นบ่ฝนตกมาแล้วถ้าเราบ่เฮ็ดนี่คนอาจจะหัวเนาะเครื่องก็จะเปียกบ่อนอยู่บ่อนนอนบ่อนนึ่งข้าวนึ่งน้ำเปียกหมดเดี๋ยวนี้น่ะมาเห็นก็เลยดีอกอ่าดีใจแหละที่ว่าได้มาเห็น
ใจแล้วช่วยแล้ว
อ่า ถ้าว่าบ่าวบุญนำบ่เห็นก็คือว่าจะบ่เกิดแบบนี้แล้วว่าจะเกิดแบบนี้แล้วก็ อันอื่นก็อ่าขอขอบอกขอบใจทางผู้ใหญ่ใจดีช่วยเนาะอันที่สองมาก็อ่าพี่น้องเฮือแห่งงานเฮาเมื่อทุกคนที่ว่าได้ช่วยกัน อ่าต่อไปและเวียกงานต่อไปของเฮาก็คืออ่าเฮ็ดห้องน้ำเพิ่นตึมเนาะอืมซั่นเฮาก็จะได้อ่า เรื่องทึนเรื่องฮ้อนนี่อ่าบ่าวบุญนำจะเป็นคนออกเนาะอ่าแล้วว่าแรงงานก็จะขอนำพี่นำน้องจังซี่แหละขอให้เพิ่นมีชีวิตที่ว่าอ่าอยู่ดีมีแฮงเนาะมีความสุขถึงว่าจะเป็นบั้นปลายของชีวิตเพิ่นเฮาก็ถือว่าภูมิใจเนาะที่ว่าดีดีกว่าเพิ่นจะอ่าทุกข์ไปตลอดจนฮอดเพิ่นนั้นอ่าสิ้นลมหายใจหั้นนะคือว่าการเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นเรื่องของธรรมดาเนาะเป็นเรื่องที่ว่าเคียงคู่กันเฮาเฮามาแล้วแต่อันนี้เฮาก็เว้าเพื่ออ่าบางเทื่อเพิ่นอยู่ฮอดเฮาอยู่นำเฮาฮอดสิบ ยี่สิบปีแฮ่งดีเนาะอ่าแต่ว่าตอนนี้ก็อยากให้เพิ่นมีความสุขอ่าบั้นปลายชีวิตเท่าที่จะพวกเฮาจะเฮ็ดได้เนาะแสดงว่าต่อไปเฮาจะอ่าพวกต่อไปนี่พวกเฮาจะเฮ็ดห้องน้ำเนาะร่วมมือกันตึมเนาะอ่าก็ถือว่าดีอกดีใจเด้อคันว่าห้องน้ำหันคันว่า อ่าก็ประมาณมื้อใดที่ว่าที่อ่าพี่น้องอ่าอยู่ดีมีแฮงหรือว่าว่างเวียกเนาะก็นัดกันอ่านัดกันบ่าวบุญนำพร้อมแล้วที่จะส่งเป็นเงินคำส่งซื้อสังกะสีซื้อเหล็กตะปูซื้อปอกซื้อท่อซื้อหัวบล็อกเนาะอ่าช่วยกันแต่ว่าบ่าวบุญนำก็เฮ็ดได้แต่อ่าจังซี่แหละวิ่งเต้นคือมื้อนี้เนาะอ่าผู้ที่ว่าวิ่งเต้นอันเฮ็ดอ่าอันนี้แท้ก็คือว่าพี่น้องเฮาเมื่อทุกคนแต่ว่าบ่าวบุญนำก็เป็นผู้ที่ว่าแล่นเอาวัตถุปัจจัยอีหยังต่างๆมาให้อ่าก็จังซั่นแล้วคันอ่าเรื่องแผนนี่เฮาจะเฮ็ดไว้หรือเฮ็ดสร้างอ่าลองร่วมกันเนาะว่าความจริงนะในห้องน้ำนี่อ่าเรา
เฮ็ดไว้เลยนะห้องน้ำ
เฮ็ดไว้เห็นบ่อ่าเฮ็ดไว้คันว่าเฮ็ดไว้เฮาก็ค่อยร่วมกันเนาะเราสิเอา
สองสามมือ
อ่า
นะ
มันยาก
ดูว่าเวียก
อ่า
เวียกแล้วเก็มาเฮ็ด
อ่าเพราะว่าในมื้ออื่นนี้อ่าถือว่าบ่าวบุญนำจะได้เข้าไปเบิ่งพี่น้องต้องเรื่องก่อนจะได้พักผ่อนหายใจอ่าเอาแห้งหน่อยนึงก่อนเนาะอ่าก็ว่าประมาณ สองสาม มื้อเราค่อยสืบต่อเนาะ
อืมสองสามมือเฮ็ดอะไร
อ่า อ่าเอา สองสาม มื้อเอาอ่าเพราะว่าแล้ว ย่าเอาเอาเป็นเอาเป็นมื้อวันสิ้นบ่เอาวันสิ้นต่อไปเข้าพรรษาก่อ
มือมันกินก็ได้อืม
เอาสิ้นก็ได้เอามือคำเอา
เอามือข้ามเอาอยู่
มันกินน่ะมันความเอาจะ
เข้าพรรษา
อยู่กาบ่ว่างคัน
อ่า
มันบ่ว่างเด็กคันบ่เอามือสิ้นแปดคำอ่ะ
ว่าบ่ว่างบ่สิ้นน่ะไปค้ำก็ได้ก็สิ้น
เอาอย่า
แปดคำก็ได้
สั้นอันอันวันสิ้นตัวหน้านี่สมันเข้าพรรษาเนาะ
เออแปดคำก็ได้
แปดคำตัวหน้าเนาะอ่าแปดคำตัวหน้าเต็ม
อืม
โอเคนัดกันเด้อนัดนัดพี่นัดน้องนี่เด้อแปดคำต่อไปเด้อหลังจากเขาเข้าพรรษาแล้วเนาะอ่าอาซันเฮาก็จะได้เฮ็ดเฮาเพิ่นนั่นแหละหาบ่เฮ็ดก็บ่ได้เห็นบ่เพิ่นถามเพิ่นไปไทยใส่ไปไทยป่ามาขนาดถึงพุ่นน่ะอ่าต้นศาสตร์ส่วนไฟหันถือว่าบ่าวบุญนำจะเอาไฟโซลาร์เซลล์มาใส่ก็คือว่าไฟเก็บแสงเนาะถือว่า
เราบ่ได้งม
เออแม่น
ห้องเอง
อ่ามันมันจะมีตัวที่ว่าปิดเปิดเองผู้เดียวอ่าเขาจะได้ตั้งเวลาให้อ่านั่นนั้นก็ถือว่าดีอกดีใจถือว่าพี่น้องก็โอ้เห็นดีเห็นพร้อมถือว่าบ่บ่บ่ว่าเออบ่าวบุญนำนี่อยากเห็นได้ละเฮ็ดอยากทำได้ละทำโดยที่ว่าบ่ผ่านพี่ผ่านน้องอ่าคันว่าคันซั่นก็ดีอกดีใจที่ว่าเฮาช่วยกันเนาะ
อืม
ดีใจ
อ่า
ผู้นำเพิ่นได้เพิ่นมีความคิดความเห็นช่วย
อืม อืม โดยโดย
ช่วยกัน
อ่าจังซี่ละดีอกดีใจ
ขนาด
อ่าแน่นั่นนี่แล้วแล้วนั่นนี่เด้อ
ให้ลูกให้หลานมาช่วย
อ่า โดยแล้วต่อไปเด้อจะจะบอกพี่บอกน้องอ่าหาฮู้จังซี่อ่าเดี๋ยวนี้นี่บ่าวบุญนำจะให้อันอ่าย่าแม่เพิ่นผู้นั้นเนาะเป็นผู้เบิ่งแยงอ่าเบิ่งช่วยช่วยบ่าวบุญนำเนาะแต่ละเดือนอ่าแต่ละเดือนนี่บ่าวบุญนำจะไล่เงินเดือนให้เราเดือนละ ห้าแสน เด้ออ่าเวียกของเราก็คือว่านึ่งมาตอนเช้าอ่าแม่ตู้คันว่าเราบ่ได้นึ่งข้าวแท้จริงเรานึ่งข้าวเป็นเนาะเรานึ่งข้าวแล้วแล้วมีแต่ว่ามาแกะของอยู่ของกินให้กินซื่อๆนะอ่าแกะของกินเฮาเราได้กินข้าวทุกคาบอ่า สามคาบอ่าเช้าช่วยแรงเจ้าเจ้ามีแต่เบิ่งเพิ่นเท่านั้นเด้อให้ให้ได้กินข้าวแต่ละมื้อแล้วก็อ่าฮอดจนว่าอาตู้นอนพุ่นแหละเนาะแต่ละมื้ออีแม่ก็อยู่หม้อเพิ่นก็ลืงกันเพิ่นก็ลืงกันซั่นบ่าวบุญนำจะขอตังเงินเดือนให้เพิ่นเดือนละห้าแสนอ่าขอให้เป็นผู้เดียว ส่วนของอยู่ของกินนั้นอ่าบ่าวบุญนำจะเอามาให้บ่ให้ขาดบ่ให้เคินบ่ให้อึดบ่ให้ยากเนาะอ่าอยากกินหยังละบอกจะมาส่งให้แต่ว่าการอ่าการนำใส่หั่นบ่าวบุญนำก็สิเคียงคู่กันบ่าวบุญนำจะเบิ่งว่าอ่าผู้เดียวมันกินได้ส่ำใดแล้วก็อ่าเพื่อบ่ให้มีการหัวไหลนะอ่ามันจะเป็นจังซั่นเฮาจะเคียงคู่กันเบิ่งนำกันเนาะแม่เนาะอ่าแล้วลูกจะให้อ่าอีแม่เดือนละห้าแสนเด้ออ่าอีแม่พอใจบ่หรือว่าอยากอยากขอตื้มหรือว่าจังได
แม่การอารมณ์น้ำเพิ่น
คนว่าขอก็ขอตื่นแน่
อืมเอาประมาณเท่าไหร่
พอนั่นแหละ
อ่า
นี่แม่นบ่ เบิ่งแต่ว่า หกเจ็ดแสน นึ่งข้าวนึ่งน้ำว่าอาบน้ำอาบใน
อ่า เออเอา
เสื้อเป็นผ้าให้เราหั่นน่ะแหละ
เออแค่แม่ลูกลูกลูกว่านนี่เอาประมาณห้าแสนนี่อ่าเดือนที่หนึ่งเนาะลองลองเบิ่งเนาะว่าว่าความจริงนะอันนี้อ่าลูกลูกก็สิมาเบิ่งได้บ่แม่นว่าลูกวางเงินเดือนละให้แล้วลูกสิสิปาสิทิมลูกก็สิเที่ยวมาเบิ่งคู่มือได้อ่าอ่าสมมุติว่าเออค่อยบ่อยู่แล้วโอ้มันบ่ได้ดังเจิดเลยก็สิว่าเรื่องมาหั่นนะแต่ว่าโอ้เดือนนี้โอ้ผ่านแล้วโอ้เดือนหน้าเราเฮ็ดให้อ่าแม่เฒ่าได้อาบน้ำอ่ามีของอยู่ของกินมีสุขภาพอ่าสุขอนามัยอันที่ว่าดีถึกตามเป้าหมายที่อ่าบ่าวบุญนำได้วางไว้อาจจะได้เพิ่มขึ้นตืมเด้ออ่าเดือนเดือนที่หนึ่งเอาห้าแสนก่อนเนาะอ่าต้องทดลองงานก่อนเออ <laughs> เอาไปนั่งแล้วอ่า
จุค่อยก็เอาข้าวสารมาหาเรา
อ่า
ใหญ่นี่เด้
อ่า
ใหญ่มันคนละมากันเลยซ้ำลังกัน
โอ้ดีใจดีใจดีใจอืมอ่าส่วนส่วนเขาซ่านหันกันว่ากันว่าบุท่วงพระท่านก็บอกบ่าวบุญนำบ่าวบุญนำจะเอามาให้เด้ออ่าช่วยๆกันคนละทางจังสั้นแล้วเนาะก็สิตกลงกันจังสั้นแปดคำเนาะให้น้องน้ำเนาะอ่าโอเคเนาะท่านผู้ชมจังซี่แล้วพี่น้องเอ้ยได้บอกเล่าก็ซิบกันจังซี่อ่ะคลิปนี้บ่าวบุญนำก็ก็จะขออำลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ยแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะคลิปนี้บ่าวบุญนำขอกล่าวคำว่าสบายดี
อ๋อ